เฮ้ยโฟร์ทำไมมาช้าวะ
ขี้มา
เอ๊ะเหม็นอีสัตว์โฟร์ขี้โฟร์ขี้แตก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 
ไอ้เหี้ยอายุปูนนี้แล้วใครแม่งล้อเรื่องขี้อยู่วะ
โฟร์ขี้แตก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 ขี้เว้ยเหม็นเหม็น
โฟร์ขี้ โฟร์ขี้ ขี้โฟร์ขี้ ไอ้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการในตังนะฮะล้านคนล้านความคิดนานาติดตอน
มึงตื่นเต้นอะไร
นะ
เดือดเดือดอะไรมา
วันนี้
พลัง power
โพลนี้ผมชอบดูชุดการแต่งตัวผมเข้ากับโพลนี้มากอ่ะคุณคุณบอกหน่อยดิโพลนี้คืออะไร
โพลนี้นะฮะคือสิบอันดับที่เราจะเจอในสมัยวัยเด็ก
อ่าจะเป็นเด็กประถมนะฮะเพราะฉะนั้นเห็นไหมแต่งตัวผมสีสันประถมมาก
เด็กเด็กจิ๋วเด็กจิ๋ว
ดูประถมไหมฮะ เออ
จะเป็นสิบเรื่องที่ เราหาเหตุผลไม่ค่อยได้ว่า ทำไมเด็กเราต้องเจอเรื่องแบบนี้
ถูกต้องครับผมเราอินมากนะฮะมาที่อันดับที่สิบครับ อันดับที่สิบครับ โดนครูตรวจเล็บหรือตรวจผม คือกูไม่เข้าใจตรวจกูทำไมวะ คือประถมเนี่ยมันจะไม่มีกฎเว้ยว่าว่าให้เราไว้ผมยาวได้ผมสั้นต้องหัวเกรียนแต่จะตรวจทำไมว่าผมยาวเกินไปอ่ะแบบผมไม่เป็นทรงอ่ะกูเคยโดนมาตอนเด็กว่าผมยาวไงครูเดินบอกผมยาวไปนะให้ไปตัดให้กูตัดทรงอะไรอ่ะ
อ่า
เพราะเด็กคนอื่นบอกว่าผมยาวมึงเก็ตป่ะ
อ่าเข้าใจ
เออแล้วกูตัดทรงอะไรอ่ะลองทรงเหรอลองทรงต่ำลองทรงสูงเหรอมาตรฐานคืออะไรอ่ะ มันไม่มีไงอย่างเล็บอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมครูครู
อารมณ์แม่งมาเต็มมาก
ครูดูผมเนี่ยผมไว้เล็บมือเนี่ยดูเล็บมือผมเห็นไหมนี่เล็บมือยาวมาก
อืม
เพื่อจะบัญญัติให้โลกรู้ว่ากูไว้เล็บมือได้ไม่เห็นเป็นไรเลยคนที่ควรจะด่าเรื่องการตัดเล็บมือไม่ใช่ครูคือพ่อคือแม่ ใช่ไหม มึงมากูปะเนี่ย
กูตามตามอารมณ์ไม่ทันตามอารมณ์ไม่ทัน
กูกำลังอินเลย
มึงมึงมึงอินอะไรขนาดนั้น
อินดิวะมึงไม่เคยโดนเหรอกูโดนแล้วกูเซ็งอ่ะแล้วเคยโดนแบบขนมจีบเวลาเราไปเล็บยาวเอาขนมจีบ
เออเออ อันนี้อันนี้เป็นอันนี้เป็นสิ่งที่กูว่าไม่ไม่เห็นด้วยไอ้เหี้ยแบบเล็บยาวเสร็จปุ๊บอ่ะเล็บยาวใช่ไหมเอามือมาอย่างงี้ตีปุ๊บเนี่ยเจ็บไปตัดเล็บซะ
เกี่ยวเหี้ยอะไรมึงก็ตัดเล็บให้กูดิ
เออตัดเล็บตีกูกูว่าเจ็บ
คือกูไม่เข้าใจว่าการจริงการตัดเล็บอ่ะกูตัดเล็บเป็นตั้งแต่กูปหนึ่งเว้ย มึงก็เคยตัดเล็บให้กูในห้องก็ได้แล้วกูนั่งตัดตรงนั้นก็ได้ไม่เห็นจะยากเหี้ยเลยอ่ะตรวจผมตรวจผมกูเข้าใจว่าแบบเออต้องออกไปตัดข้างนอกแต่ตัดเล็บกูตัดเองก็ได้ไหมมึงเวลามึงตัดเล็บมึงเข้าสปาไหม
อืม อืม ตีทำไม ไม่อะ
เออไอ้เหี้ยเด็กผู้หญิงเขาก็ไม่เข้าสปาตอนเด็กไอ้สัตว์อะไรวะคุย
เออใช่ เดือดมากนะฮะ นี่แค่อันดับสิบเดือดขนาดนี้ฮะอันดับต่อไปครับผมอันดับที่เก้าครับผม
อ่ะ
อันดับที่เก้าเนี่ยฮะ การแอบเอาขนมกินคนเดียว
ไอสัตว์ไอเห็นแก่ตัว ไอเลว
ไม่ มันมีเหตุผล
ไอเลยยำ
มันมีเหตุผล
พ่อแม่ไม่สั่งสอนไอ้เหี้ยคุยไอ้เย็ดแม่
มันมีเหตุผล มึงปล่อยกับกู
โอเค
คือ
ครับ
ต้องบอกก่อนว่า ขนมหรืออาหารที่โรงเรียนอ่ะแม่งไม่อร่อย
อ่ะ
อ่ะมึงก็เคยแอบเอาขนมมากินที่โรงเรียนแต่จุดจุดพีคคือ
อาหาร
มึงแอบไปกินคนเดียว
อ๋อเพราะอะไรอ่ะ
เอ้าถ้ามึงเปิดกลางห้องปุ๊บแชร์ละแชร์เลย
อ๋อ
เลแม่งเลถุงหนึ่งเนี่ยมีอยู่ประมาณสิบกว่าชิ้นไอ้เลถุงเล็ก เปิดปุ๊บเพื่อนในห้องมียี่สิบกว่าคน หยิบหยิบหยิบแม่งเหลือที่หักไว้ให้เรา
อ๋อเขาอันนี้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 อาจจะไม่เป็นการเรื่องของการเห็นแก่ตัวเขาเรียกว่าเป็นเรื่องของ budget
มาเจ็ด
องค์ประกอบเงินโดยรวม
เด็ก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 ได้เงินห้าสิบบาทก็หรูแล้ว
โอ้ยมึงได้ห้าสิบเลยเหรอ
เออ
กูได้ปหนึ่งกูได้สิบห้าบาทกูเพิ่งมาขึ้นมียี่สิบห้าบาทตอนกูปสี่ปสี่กูมีเงินไปโรงเรียนยี่สิบห้าบาท
ทุกวันนี้เป็นนักศึกษามหาลัยได้เท่าไหร่
หนึ่งร้อยบาทต่อวัน
หืม
บ้าเหรอก็คือตอนเด็กเนี่ยเงิน
หืม
budget ของคนอาจจะไม่เท่ากันเฉลี่ยเนี่ยอยู่ประมาณที่ยี่สิบห้าถึงห้าสิบบาทประมาณนี้ซึ่งห้าสิบบาทเนี่ยเอาจริงสมัยตอนเราเด็กเนี่ยซื้อเลถุงหนึ่งถุงหนึ่งก็สิบบาทละซื้อซูกัส
อ่าใช่
แผงก็ห้าบาทละ
ห้าบาทสิบบาท
ไหนจะต้องเก็บตังค์เอาไว้ไปเล่นเกมตอนหลังเลิกเรียนหรือเก็บตังค์ไปซื้อการ์ดยูกิอีกมันไม่พอเพราะฉะนั้นเราต้อง นี่แหละครับแอบไปกินคนเดียวก็
แอบกินเดียว
ต้องทำ
ถือว่าปล่อยเพื่อนหิวไปเรากินของอร่อยคนเดียวได้
ถูกต้องครับผมไปเราต่อไปดีกว่าปะ
อันดับที่แปดครับผม
อันดับที่แปดครับผมพูดคำหยาบแล้วเอาไปฟ้องครูฮะ งงเนี่ยเคยเคยแน่นอน
ไอไออันนี้อันนี้ประจำ
อ่ะสมมติกูอยู่กับมึงที่โรงเรียนขอโทษสมมติกูอยู่กับมึงที่โรงเรียนนั่งคุยกันเฮ้ย คุย
เนี่ย พวกกวยพวกกวยกูจะไปฟ้องกู
เดินมาไอ้ฟูดพูดคุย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 
เออครูครับครูครับครูครับโฟร์พูดคุยครับ
แล้วครูทำไง
ไอ้คุยพูดจาเยี่ยไหม
ทำไมครูดุจังวะ
ไม่ใช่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 
ครูเขาก็จะด่าเราว่าแบบไอ้เหี้ยไม่นะดูเยอะไม่ควรพูดนะโดนทำโทษบางครั้งเนี่ยถึงขั้นโดนเรียกผู้ปกครองตอนเด็กผมเคยโดนเรียกผู้ปกครองครั้งหนึ่ง
อ่า พอพูดคุย
พูดคำว่าหำ
หำ
โอ้ยไอ้หำด่าแค่แบบไอ้หำแบบด่าโคตรน่ารักอะตอนเด็กอะ
ไอ้หำ
ตอนเด็กกูมึงยังไม่ใช้อะใช้ค่ากับเองอะ เองอะไรอะแล้วมึงก็ตีกูปึ๊บโอ้ยไอ้หำตีกูทำไมมึงเรียกกูหำมึงเรียกกูหำเลยบอกอาจารย์ครูไม่มาหากูเรียกผู้ปกครองมาคุย ด้วยสาเหตุที่ว่าลูกคุณพูดคำว่าหำไม่สุภาพไอ้สัตว์
พ่อมึงหำเหี้ยอะไรสาจารย์
เออโดนตบเหี้ยแม่กูตบดีเหี้ย
อ๋อตบแม่มึงตบอาจารย์ซ้ำก็ไปอีก
ตบกูอะไรเหี้ย ไอ้เหี้ยไปเราต่อไปฮะ
อันดับที่เจ็ดครับผม อันดับที่เจ็ดเนี่ยฮะคือการได้เป็นคนจดชื่อคนคุยในห้อง
โอ้โหเหี้ยนี่แม่งก๊อตหมด
ก็อดโหมดคือมึงแบบระดับผู้นำแล้วอ่ะอาจารย์เดี๋ยวครูไม่อยู่ห้องนะอ้าวป้องจดชื่อคนคุยนะ
อ่า
อ้าวกูควักกระดาษเลยเฮ้ย
ตั้งแต่เกิดมานะกูไม่เคยได้เป็นคนจดชื่อแต่กูจะเป็นตัวซี เออเวลาเวลาเวลาเล่นเกมเนี่ยมันจะมีบอสใช่ไหมแล้วก็มีรองบอสใช่ไหมกูเนี่ยจะเป็นรองบอสพวกกูจะตีซีกับไอ้เหี้ยนั่นเลยเอ้ยมึงไม่ต้องซีเรียสเดี๋ยวกูช่วยดูให้อ่ะกูเดี๋ยวนั่งคุย
อืม เออ
<laughs> บนกระดานดำมันไม่มีชื่อกูหรอกนั่งคุยหรือว่าสมมติเขียนชื่อคนที่แบบเพื่อนกูสักคนนึงอยู่ในกลุ่มเดียวกันอ่ะเฮ้ยไม่เขียนชื่อกูอะ แล้วก็เดินไปหน้าห้องเลยเฮ้ยไม่เขียนชื่อเขาทำไมแล้วเอาตัวเนี่ยลบลบชื่อออกเออ
เฮ้ยกูมึงถูกต้องนะเว้ยมึงทำอย่างนี้ไม่ดีนะ
มึงต้องมี มันต้องมีเทคนิคพลิกแพลงอย่างนั้นไอ้สำนักการเมืองไทยพลิกแพลงได้เลยนะภาษาอะไรกับเด็กอย่างเรา
คือมันโกงตั้งแต่เด็กแล้ว
เออ ถูกต้อง
เริ่มจะโดนแบนขึ้นเรื่อยๆนะรายการเรานะ
ครับ ครับผมขอโทษนะฮะ
อันดับต่อไปผมอันดับที่หกครับ
ครับ อันดับที่หกครับไม่ต้องแดกข้าวโรงเรียนก็ได้ครับผมแต่กูแดกขนมแทนครับผม
โคตรเด็กเกรียนกินขนม
อ้าวก็อาหารโรงเรียนไม่อร่อยอ่ะโอ้เหี้ยพูดตรงอาหารโรงเรียนแม่งรสชาติเหี้ยมาก
อ่ะอันนี้เป็นความเป็นเป็นสิ่งที่กูสงสัย
ถ้าถ้าเกิดข้าวโรงเรียนเนี่ยเปรียบได้เหมือนอาหารแมวอ่ะ
ทำไมวะ
แม่งหมาไม่แดกไง ก็คืออาหารของโรงเรียนเนี่ยมันกินไม่ได้ครับผมก็เลยซื้อขนมกินกันแต่ปัญหาใหญ่ก็คือโรงเรียนเนี่ยแม่งจะบังคับเว้ย
อืม
ให้เราต้องแดกข้าวโรงเรียนเว้ย แล้วกูเป็นคนพบว่าบางโรงเรียนเนี่ยมันจะมีมันจะมีการประกวดการแข่งขันแต่ไม่ใช่ประกวดของนักเรียนเป็นประกวดของอาจารย์เด็กนักเรียนห้องไหนเนี่ยแดกข้าวหมดหม้อก่อนถือว่าเป็นความภาคภูมิใจเงินเดือนไม่ได้ขึ้นด้วยนะแค่ภูมิใจเฉยว่าเด็กห้องกูแดกข้าว
คือบังคับเด็กแดกข้าว
ถูกต้องแล้วข้าวโรงเรียนกูพูดเลยว่าไม่ได้มีสารอาหารที่อะไรครบถ้วนแกงจืดถ้วยอะเต็มที่ฐานหลุมแกงจืดถ้วยหมูกรอบข้าวเปล่าหนึ่งอันภาษาอาหารครบไงวะ ก็ไม่ทำให้เด็กฉลาดขึ้นเท่าไหร่เด็กใครถึงตัวเตี้ยนี่ไงเพราะอาหารโรงเรียนนี่แหละอาหารโรงเรียนมึงต้องมีให้มันครบมึงมาเลยปุ๊บข้าวหนึ่งจานข้าวหนึ่งจานแบบอ่ะหนึ่งทัพพีสองทัพพีใหญ่ๆปั๊บลงไปมีน้ำซุปหนึ่งบ่อ
อืม อ่า อืม อืม
อ่ามีหมูหนึ่งบ่อมีผัดผักอีกหนึ่งบ่ออ่าอีกหนึ่งผักอีกหนึ่งอันมึงจะใส่เป็นของหวานอีกหนึ่งอัน
อืม อืม ยังไม่อิ่ม
ยังไม่อิ่มใส่อีกสี่ห้าอันอย่างเงี้ยเด็กมึงจะแดกของโรงเรียน
เด็กแม่งอ้วกแตกแจกเยอะไปโอ้โหฟังก็ยิ่งใหญ่
<laughs> เยี่ยมโอเคครับแต่บางวันบางวันก็จะมีแบบมีผู้ปกครองใจดีซื้อขนมมาแจกไปอันดับต่อไปฮะ
อันดับที่ห้าครับผม
อันดับที่ห้าคือ
อันดับที่ห้า ต่อจากคุณโฟสเลย
ครับ
ต้องแดกข้าวให้หมด
เอาก็เหมือนที่ผมพูดไปเมื่อกี้
ใช่แต่อันนี้จะไม่แต่นี่คือ
นี่อยู่ในอันดับแล้วด้วย
อันดับที่อันดับเมื่อกี้เนี่ยคือการแดกขนมแทนข้าว
อ่า
อันนี้คือบางโรงเรียนกลางวันไม่ให้กินขนม
อ่า
ต้องกินข้าว อาจารย์จะบังคับให้กินให้หมดโดยที่อาจารย์เป็นคนกำหนดปริมาณเองเว้ย
อาจารย์แม่งคุย
เออสมมุติเด็กแม่งตัวเท่าหำตัวเท่านี้
อ่าโอ้โหวันนั้นถ้าจะนอนอยู่ถ้าเกิดตัวแค่เท่านั้นนะตัวเท่าตัว
<laughs> สมมติตัวประมาณนี้อ่ะตัวประมาณจากพื้นถึงขนาดนี้
อ่าประมาณนี้อ่ะ
แม่งจะกินข้าวประมาณหนึ่งทัพพี
ครับ
ครูบอกเฮ้ยกินแค่นี้น้อยกลัวโตเหรอ ตักสองสามทัพพีปุ๊บอ่ะเด็กแม่งอิ่มเด็กแม่งอิ่มเสร็จปุ๊บแดกไม่หมด
อ่า ครับ
พอเด็กจะเอาไปทิ้งแบบทานอาหารใช่ไหมเอาไปทิ้ง
อ่า
อย่าเพิ่งทิ้งกินให้หมดเอาไอสัตว์เด็กอิ่มให้เด็กบังคับเด็กแดก
จริงๆ จริงๆแม่งคือความทรมานในวัยเรียนเลยนะเว้ยการบังคับให้กินข้าวให้หมดแต่กูเป็นเด็กชอบอมข้าวแต่แล้วกูเป็นคนกินข้าวช้ามากตอนเด็กแล้วการโดนบังคับให้แดกให้หมดนี่แม่งเซ็งอ่ะ ไอ้เหี้ยเหมือนเอางี้ดีกว่าเหมือนเหมือนเหมือนรัฐบาลซื้อเรือดำน้ำใหม่เพื่ออะไรอารมณ์ประมาณนั้นเลย เออก็นั่นแหละครับก็ถ้าเกิดเป็นปัจจุบันนะถ้าเกิดมีคนมาบังคับให้มึงแดกข้าวให้หมดมึงจะบอกว่า
ไหนครับ
ครับใช่ แปะ แปะ
โตโตขึ้นกูว่าง่ายเด็กๆดื้ออยู่
อ๋อ โอเคอันดับต่อไปครับผมอัน
อันดับที่สี่ครับ
อันดับที่สี่ฮะ การล้อเพื่อนฮะแต่ล้อว่าคู่นี้ชอบกันคู่นี้ชอบกันอย่างเช่นมึงมีเพื่อนสนิทผู้หญิงบ้านอยู่ใกล้กันมาเรียนกันบ่อยแล้วพ่อแม่บอกเอ้ยวันนี้สมมติพ่อชื่อประวิตรอ่ะประวิตรไปส่งหน่อยก็คือลูกก็ไปด้วยกันพอมาโรงเรียนด้วยกันเท่านั้นแหละ
ประจำเพื่อนแซว
เรื่องใหญ่
มึงเย็ดกันมึงเย็ดกันมึงเย็ดกัน
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเด็กคงไม่คิดขนาดนั้น
อ๋อยัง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 
มันก็บอก สมมติสมมติผู้หญิงชื่อบีอะป้องแฟนบีป้องแฟนบีป้องแฟนบีทั้งวัน จนมันจะมาทำให้เกิดเป็นโรคจิตนะเว้ย
เออเด็กเด็กกูรู้สึกว่าเออถ้าเกิดกูโดนล้อกูรู้สึกว่าคุยกูไม่อยู่กับบีดีกว่า
เออกูไม่ชอบ
เด็กแม่งแก้ไขผิดปัญหา
ใช่แก้ไขผิดวิธีไม่ใช่ผิดปัญหาปัญหามีแก้ไขผิดวิธี มึงพูดผิด
ขอโทษครับขอโทษครับ
มึงพูดผิด
ดำเนินต่อครับผม
เออก็คือวิธีการแก้ไขปัญหาง่ายๆนะฮะน้องๆหนูถ้าเกิดดูอยู่นะฮะให้น้องๆหันหาเพื่อนทุกคนแล้วบอกว่าพ่อแม่มึงก็เย็ดกันมาได้พวกกูนี่แหละ
ไอ้ไอ้ไอ้ประโยคประโยคนี้ไม่ถูกต้องคือบอกว่าก็การชอบกันเป็นเรื่องปกติ
มึงล่อ ใช่ ก็ชอบกันเป็นเรื่องปกติทำ
มึงอยากชอบใครนะอ่า
เออทำไมอ่ะมึงชอบไปมีรักในวัยประถมก็ดีก็น่ารักดีออก
อืม
มึงเปิดซิงตั้งแต่มหนึ่งอย่างเงี้ยลูกมาแคะแกน
มหนึ่งอายุสิบสามสิบสอง
ใช่ลูกมึงออกมาเป็น เอ็ม ซี King อ่ะไอ้เหี้ยตัวเท่านั้นอ่ะ
โอ้โห เอ็ม ซี เอ็ม ซี King
เอ็ม ซี จริงอ่ะไอ้สัตว์เอ็ม
เอ่อ
ซี King แตงแตงอ่ะไอ้เหี้ยไม่เกี่ยวรายการอื่นเลยสัตว์ไป
โอเค อันดับต่อไปครับผมอันดับที่สามครับ
อ่ะอันดับที่สาม
อันดับที่สามนี่คือเครื่องเล่นใหม่เนี่ยเป็นศูนย์รวมของเด็กทั้งโรงเรียน
ไม่ผมเป็นเด็กไม่เหอะ
โรงเรียนกูสนามเด็กเล่นมีสไลเดอร์อันใหม่
อ่า
สูงกว่าอันเก่าหน่อยนึง
โรงเรียนแอะสไลเดอร์โรงเรียนมีสนามเด็กเล่นว้าย
โรงเรียนมึงมีอะไร
ไม่มีเหี้ยอะไรเลย เป็นกูเป็นลานกว้างๆเด็กนั่ง
ลานทราย
ตกตกตอนกลางวันมาไม่ทำเหี้ยแหละนั่งคุยกันนั่นแหละไม่ทำเหี้ยอะไรเอาของเอาของเล่นไปก็โดนลิฟต์เอาเหี้ยอะไรไปทำก็โดนลิฟต์สิ่งที่ทำคือนั่งเล่นหำตัวเองไงเหี้ยไม่ทำเหี้ยอะไรวัดหำก็อยู่งั้นน่ะ
มาถามตั้งแต่ประถมเลย
ใช่เล่นได้อย่างมากของกูเครื่องเล่นไม่ได้แดกกูหรอกอย่างมากก็ซ่อนหาซ่อนหาก็ไม่ได้หลืบเหี้ยอะไรไม่เยอะด้วย
ที่มันโล่ง
เออเวลาซ่อนหาของกูคือก้มตัวเอาหน้าแนบพื้นนี่คือแอบละ
ไม่สร้างสรรค์
เหี้ยป่ะเหี้ยป่ะเนี่ยสมมติแบบมึงนับหนึ่งสิบป่ะหากูแอบอยู่เงี้ยแอบแค่เท่านี้
ไม่สร้างสรรค์ หนึ่งถึงอ่ะเก้าสิบ
หากูเจอปะวะหากูเจอวะอย่างนี้เลย
คือแอบอย่างนี้ อย่างนี้เหรอ
โรงเรียนกูที่โล่งพันธวัฒนาปิดไปหรือไปหรือยังก็ไม่รู้เนี่ย
ไม่สนุกเลย
ไม่สนุกเลย
โรงเรียนกูงี้สไลเดอร์สูงกว่าอันเก่านิดหน่อย
ครับ
เด็กสไลเดอร์เนี่ยที่เด็กกำลังจะต่อได้ประมาณสี่ห้าคน
อ่ะ
ของกูต่อยี่สิบสามสิบคน
เดี๋ยวโรงเรียนมึงกวดโรงเรียนมึงกันดารแล้วล่ะถ้าเกิดมีสไลเดอร์แค่อันเดียวเนี่ย
ไม่มีหลายอันแต่มันอันใหม่ไง
อ๋ออันใหม่แล้วสูงอันเดิมไหม
ประมาณครึ่งเมตรเมตรหนึ่ง
โอ้โอเคมันก็ไม่ต่างอะไรนะฮะกับมีสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ของโรงเรียน
ไปอันดับต่อไปครับผม
เออเหมือนมีสวนอ่ะมีสัตว์เลี้ยงในโรงเรียนอย่างเงี้ยก็เด็กก็ไปดูกัน
ได้ได้
อันดับต่อไปฮะ
อันดับที่สองครับ
อันดับที่สองครับผมนั่นคือถ้าเกิดว่ามีเพื่อนคุณอ่ะเล่าเรื่องผีให้คุณฟัง ว่าโรงเรียนเราเนี่ยมีผีห้องนู้นห้องนี้ห้องนั้น
ทุกโรงเรียนมีตำนาน
ถูกต้อง มึงอ่ะไม่ได้รู้หรอกว่ามีเรื่องผีจริงหรือเปล่าแต่มึงก็ต้องเมคมาเล่าให้แข่งกับเพื่อนให้ได้ ก็ต้องซุยอ่ะ
เอ้ยเหมือนเพื่อนกูเล่าแบบห้องน้ำดึกๆผีสีขามีเสียงตับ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 แล้วมีเสียงผู้หญิงร้องอ้า
อันนั้นอาจารย์อาจารย์พลาเย็ดกับอาจารย์ปกครองกูว่า
เอาไม่ใช่ผีเหรอ
ไม่น่าใช่ผี
เด็กๆเข้าใจว่าผีตลอด
อ๋ออย่างสมมติสมมติตอนเด็กๆกูเล่าเรื่องผีเงี้ยโรงเรียนเรานะเว้ยจะมีห้องแดงซึ่งห้องแดงเคยมีคนยิงฆ่ากันตายอ่ะมึงก็ต้องไม่ยอมละเฮ้ย
เฮ้ยจริง กูเคยเห็นเงาจากห้องแดงออกมาเออไม่ต้องจอยเฮ้ยนี่จริงห้องแดงคืออะไรวะ
เออ
จริงใจ
หรือไม่ก็แบบหรือ
ห้องแดงมีเมื่อไหร่วะ
พอเรื่องห้องแดงจบก็มีอีกคนนึงแทรกมาแต่มึงรู้เรื่องห้องดนตรีไทยยัง
อ่า
อ่าถ้าเกิดอยู่กันหลายคนสักพักห้องดนตรีไทยจบปุ๊บมึงรู้เรื่องห้องวิทย์ยัง
อ่า
อ่าห้องวิทย์เสร็จปุ๊บมึงรู้เรื่องห้อง
คณิต
คณิตหรือยัง
ภาษาไทย
อ่าสักพักมายันห้องปกครองไอสัตว์ทั้งโรงเรียนมีแต่ผีเด็กอยู่ไหนวะเนี่ย
คือถ้าเด็กมีสิบคนแม่งมีสิบห้องสิบเรื่อง
เออยาว
แล้ว ทุกคนกูเห็นเหมือนกันกูเห็นเหมือนกัน
ทุกคนเห็นหมดทุกห้องมึงเอาเวลาไหนไปเห็นมึงมาโรงเรียนตอนกลางวัน
กลับสามโมงเย็น
เออมันโถมไอ้เหี้ยมันจะอยู่ดึกทำเหี้ยอะไรหรอ
นั่นแหละครับผม
งานกลุ่มยังไม่มีเลยสัตว์ตอนนั้น
นั่นคือเหตุผลที่กูไม่เข้าใจเด็กๆทำไมต้องจอยเรื่องผี
ถูกต้องไปอันดับต่อไปฮะ
อันดับสุดท้ายของเราอันดับที่หนึ่งครับ
อันดับที่หนึ่งครับผมนั่นคือ
การขี้ที่โรงเรียนเป็นเรื่องต้องห้าม
โอ้ยไอ้เหี้ยนี่เรื่องใหญ่ปัญหาระดับประเทศชาติกูว่ารัฐบาลควรจะมาแก้ปัญหาเรื่องนี้พวกเรา
ซึ่งทุกคนไม่ต้องเคยขี้ตั้งแต่เด็กจนโต
ใช่
ทุกนี้ก็ขี้อยู่แต่คือตอนเด็กเนี่ยตอนโตเนี่ยมหาลัยเดินมาแล้วเดี๋ยวกูไปขี้นะเออ
ปกติ
ปปหนึ่ง เฮ้ยเดี๋ยวกูไปขี้นะมึงอย่าบอกใครเออได้ได้ได้สักพักไอ้เหี้ยป้องขี้เหี้ยป้องขี้เหี้ยป้องขี้เพื่อนมาแล้วหน้าห้องเหี้ยป้องขี้เหรอเหม็นสัตว์เหี้ยป้องขี้เหรอเหม็นสัตว์ไอ้สัตว์กูไม่ถอดกางเกงหมดกูเหม็นแล้ว
ไอ้เหี้ยกูที่โรงเรียนเก่ากูมีคนหนึ่งชื่อโอ๊ต
ไอ้โอ๊ต
เปิดเทอมมาวันแรกท้องเสียไปขี้เย็ดแม่โดนล้อทุกวันนี้เรียกว่าโอ๊ตขี้ จนปัจจุบันน่ะ
ดูนะ
กูต้องเมมเบอร์มือถือแม่งว่าโอ๊ตขี้อ่ะ
คือถ้าเกิดโอ๊ตโอ๊ตไหนวะโอ๊ตไหนวะ
โอ๊ตขี้อ่ะ
โอ๊ตขี้อ๋อไอโอ๊ตที่ขี้แตกมาเจอมานะ
มันไม่ได้ขี้แตกด้วยมันเป็นขี้ปกติ ระบบขับถ่ายมันดีอ่ะ
อ๋อ อ๋อคือกูจะไปเข้าห้องน้ำไปขี้
เออเออ
ตั้งแต่ปหนึ่ง
เออ
ทุกวันนี้ จะจบแล้ว
ถูกต้อง
ยังโดนล้อขี้อยู่
ยิ่งเด็กปัจจุบันนะกูถามพวกรุ่นน้องกูมาตอนเด็กไปขี้เกิดอะไรขึ้นไอ้เหี้ยอย่างกับถ่ายหนังพระนเรศวรน่ะห้องแม่งมาเต็มเลยข้างบนไหนเนี่ยยืนส่อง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 กันน่ะ
สองเพื่อนขี้
เออ
ต้องแกล้งเพื่อนขี้
อัดทำไมวะอัดดูคนขี้มึงสนุกอะไรอ่ะ
แล้วคือนี่สมมติตอนขี้รอดแล้วหลังจากขี้ไม่ได้ต้องแอบเฮ้ยมึงทำอะไรมาวะเปล่าเดินแปลกๆแล้วซึ่งเช็ดตูดมา อ่ะ
เดี๋ยวนะมึงเช็ดตูดพิศาจแล้วแต่มึงเดินแปลกๆมึงเช็ดตูดกูได้ปกติ
ไม่ไม่ แบบเวลาขี้เสร็จมันรู้สึกโล่งรู้สึกเดินเดินมาปุ๊บ
อ่า
เฮ้ยไอ้ขี้ป้องน่าจะขี้ไม่ไปห้องปุ๊บไม่มีอะไรพอกูเข้าห้องขี้ป้องขี้ขี้ป้องขี้ขี้ป้องขี้เหม็นสัตว์เหม็นสัตว์อีตัวขี้ตัวขี้อย่าไปแตะตัวมัน
อ่า วิธีการแก้ปัญหาแบบถูกวิธีตอนเด็กผมใช้
ขี้เดี๋ยวห้องแม่งเลย
ไม่ใช่ <laughs> ไอสัตว์ บอกพอพอพอเพื่อนถามว่าไปไหนบอกอาจารย์อาจารย์ครับขอตัวไปห้องพยาบาลอ่าให้บอกไปห้องพยาบาลห้องพยาบาลมันใช้เวลานานกว่าห้องน้ำไง
อ่านั่นน้องโฟเป็นอะไรคะ
อ่าปวดท้องครับไม่น่าจะน่าจะมวนมวนท้องไม่รู้เป็นไรเหมือนกันอ่ะลองน้องๆลองไปใช้วิธีนี้กันดูพอเข้าห้องพยาบาลกูก็จะไม่โดนแซวว่าเรื่องขี้ละก็จะโดนแซวว่าไอ้โฟขี้โลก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 แทน
อ๋อ อ๋อ
น้องอย่าไปอั้นขี้เลยนะครับอ่ะนี่ก็เป็นสิบอันดับนะฮะที่เราจัดขึ้นมาให้นะฮะก็เป็นสิบอันดับที่เกิดขึ้นในวัยประถมทุกคนเนี่ยโดนมากันอยู่แล้ว
ซึ่งหาเหตุผลไม่ได้ว่าทำทำไม
เออก็ถ้าเกิดอันไหนแก้ๆกันได้ก็แก้แต่บางทีก็ไม่ต้องแก้ก็ได้ก็เป็นเสน่ห์ดี
เสน่ห์ล้อขี้ที่ผมว่าควรดำรงไว้
ใช่แต่ผมจะพยายามหารูปโอ๊ตขี้ insert ให้นะฮะทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยติดต่อกันมาแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดเจอมันก็
ถ้าหาลูกโอมไม่ได้เราจะ search เอา insert รูปขี้ขึ้นมาให้
ใช่อะไรขี้เดี๋ยวเดี๋ยวภาพภาพนี่คือตรงนี้เป็นมือกูนะตรงนี้จะมีขี้วางอยู่อ่ะกูต้องมีมือเป็นขี้อ่าจับขี้อยู่นะฮะ
<laughs> เป็นขี้ขึ้นมาเลย ปุ๊บนี่ อ่า อย่าขี้
ปิดรายการด้วยการจับขี้
จึกจึก จึก
ไปแล้วครับผมติดตามได้
ติดตามด้วยครับ Facebook ครับ slash coolkidsth ครับผมทั้งสามช่องทางครับ YouTube Instagram Facebook ครับผม
ครับ